สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มารีวิวแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกครับนี่ครับ ล้นออกมา ล้นตลิ่งมาแล้วครับ ขึ้น บันไดประมาณ 4 ขั้น 5 ขั้นที่เหลือใกล้จะท่วมล้นออกมาแล้วครับพี่น้อง ถ้ามีพายุเข้ามาก็น่าจะ ท่วมอีกแล้วครับพี่น้อง ล้นตลิ่งเลยครับพี่น้องนี่ครับแม่น้ำน่านครับ นี่ฝั่งนู้นคือวัดราชบูรณะครับที่มีเจดีย์ครับพี่น้อง นู้น สมเด็จนางพญาครับนางพญาวัดนางพญาครับสมเด็จองค์ใหญ่ครับ ตรงนี้ก็สะพานนเรศวรนะครับพี่น้องสะพานนเรศวร สะพานนเรศวรมหาราชนะครับพี่น้องครับ ท่วมอยู่ เกือบท่วม เขาเรียกอะไรนะครับท่วมเนี่ย ตอหม้อนะครับเรียกตอหม้อนะครับนั่นนะจะเหลืออีกประมาณสักครึ่งเอวก็จะมิด ท่วมตอหม้อก็ถ้ามีพายุอะไรเข้ามาอีกก็ น่าจะท่วมมิดตอหม้อนะครับพี่น้องแต่ล้นตลิ่งออกมาก็ ในเมืองแถวในเมืองก็น่าจะท่วมแล้วครับพี่น้องล้นออกมานะครับ ตอนนี้ก็ ยังได้ขนาดนี้ล้นออกมาแล้วครับนะมิดตะลงตลิ่งทางลงทางเดินมิดหมดแล้วครับพี่น้อง โรงเรียนเฉลิมขวัญครับเฉลิมขวัญสตรีของพิโลกโรงเรียนประจำจังหวัด เป็นโรงเรียนสตรีนะครับพี่น้อง นี่วัดลาด พิษณุโลกซิตี้ครับพี่น้องซิตี้นะครับน้ำ ขุ่นสีแดงแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตวันนี้นะครับพี่น้องล่าสุดวันที่2ตุลา68นะครับพี่น้องล่าสุดครับพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับ สำหรับการติดตามนะครับพี่น้อง